รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครูมีตัวเลขอยู่2 1 3 5อ่ะครูมีตัวเลขตัวนี้นะครับ ครูจะใช้ตรงนี้ครับสัญลักษณ์ตัวนี้นี่ครับเป็นวงเล็บปีกกาใหญ่เนี่ยครับ คูณกับ คูณกับ คูณกับครูจะใช้ตัวหนังสือเข้าไป IA โอ้ที ไม่เอา IA เอา I1 เลย เพราะว่าสัปดาห์หน้าเราจะเรียนเรื่องนี้กัน นะครับเป็นข้อสอบข้อที่2ข้อที่3นะครับ I1 I2 นะครับ เท่ากับ วงเล็บเปิดอีกครับปึ๊บโอ้ย ไม่ใช่วงเล็บละ เท่ากับ10กับ15นี่ โจทย์ข้อนี้ ครูต้องการหา I1 และ I2 จะหายังไง วิธีการดูนะครับขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่1หา determinant หา determinant เขาเรียกว่าหา determinant นะครับ determinant นะครับหรือตัว d ครูจะใช้ตัวย่อว่าตัว d เฉยๆนะครับหาตัว d เฉยๆนะครับหาตัว d เฉยๆ นะครับ วิธีการหายังไงครับครูก็ทำเหมือนเดิมครับปึ๊บเอาช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ไว้ก่อน d ครูใช้ตรงนี้นะ d เท่ากับ d เท่ากับ2อันนี้1ใช่ไหมอันนี้3อันนี้5ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวิธีการทำเหมือนเดิมครับครูก็คูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็นลบใช่ไหมเป็นลบนะครับเพราะฉะนั้นครูก็ใช้เท่ากับปึ๊บนะครับ มีใครที่ยังไม่ได้ตอบคำถามครูครับ เมื่อกี้ รัฐภูมิมาเรียนทันไหมลูกรัฐภูมิอยู่ไหนเปิดกล้องหน่อยครับ
ครับ
รัฐภูมิมาเรียนทันไหมคูณลงเป็นบวกเนี่ยอะไรคูณลงครับ
สองคูณ 2 คูณ 5ครับ
2 คูณ 5โอเค2 คูณ 5ครับโอเคครูเช็คคะแนนให้แล้วนะครับตอบแค่นี้แหละไม่ยากครับ2 คูณ 5รัฐภูมิอยู่ไหนเนี่ยรัฐภูมิเลขที่13นะครับโอเค ต่อไปครับคูณขึ้นลูกศรสีเขียวเป็นลบครับใครที่เข้ามาทีหลังยังไม่ได้เช็คชื่อ
ผมครับ
ใคร
กิติชัย
เอ็น
อากิติชัยลูกศรสีเขียวเนี่ย อะไรคูณอะไรครับ
3 คูณ 5
3 คูณ 5นะ เฮ้ยใช่เหรอ เนี่ยเห็นไหมเข้ามาทีหลังอ่ะเข้ามาทีหลังอ่ะ เดี๋ยวกิติชัยค่อยเช็คชื่อทีหลังนะครับเดี๋ยวครูจะให้จักรณัฐเริ่มตอบใหม่นะครับแล้วกิติชัยฟังไปเรื่อยๆว่ามันทำยังไงนะ จักรณัฐตอบครูให้หน่อยครับจักรณัฐ
3 คูณ 1ครับ
3 คูณ 1นะลูกศรสีเขียวเนี่ยเห็นไหมลูกศรสีเขียวเนี่ยนะ ก็คือ3คูณกับ1นะครับ3คูณกับ1ก็เท่ากับ นะครับอ่ะใส่บรรทัดที่2ก็ได้ใส่บรรทัดที่2ปึ๊บ ต่อไปจักรณัฐตอบแล้วไตรธนินไตรธนินครับ
ครับ
ค่ะ
ไตรธนินตอบครูหน่อย2คูณ5เท่ากับเท่าไหร่
10ครับ
10นะครับ10เป็นบวกหรือเป็นลบ
เป็นบวกครับ
บวกนะครับเป็นบวกนะ เป็นบวก10ต่อไปไตรธนินตอบแล้วธนกิจครับ
ครับผม
ธนกิจต่อไปอะไรคูณกันครับ
3 คูณ 1ครับ
3คูณ1เป็นบวกหรือเป็นลบ
เป็นลบครับ
เป็นลบนะครับเป็นสีเขียวเห็นไหมลบครูใส่สีเขียว เป็น3คูณ1นะครับเป็นลบ3เนาะใช่ไหม
ครับ
ลบ3ลบ3เพราะฉะนั้น10ลบ3เท่ากับเท่าไหร่ธนดล
7ครับ
7นะครับ7เป็นบวกหรือเป็นลบ
บวกครับ
บวกนะครับครูเขียนอย่างนี้นะแล้วครูก็ตอบครับ ตอบครับ answer ตอบเห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วครับนี่คือ determinant เหมือนเมทริกซ์2คูณ2เลยเหมือนข้อสอบข้อแรกนะครับแต่ทีนี้ถ้าใครทำได้แค่นี้ครูจะให้5คะแนน5คะแนน ต่อไปวิธีการต่อไปขั้นตอนที่2ครับทีนี้ขั้นตอนที่2เดี๋ยวนะแป๊บนึง ครูพยายามเซฟหน้าจอไปอ่ะ ทีนี้ขั้นตอนที่2ครับขั้นตอน ที่2นะครับขั้นตอนที่2ทำยังไง ต่อไปครูต้องการหากระแส I1 ครับ หา I1 แล้วนะทีนี้นะหา I1 หา I1 หา I1 ครูเขียนเหมือนเดิมก่อน2 2 1 3 5 2 1 3 5ตัวนี้ใช่ไหมครับ ปึ๊บนะปึ๊บ ตัวนี้นะเราเอาลงเหมือนเดิมนะเอาลงมาเหมือนเดิมนะครับทีนี้ <coughs> ครูจะใช้ตัวนี้ครับ ครูจะใช้ตัวนี้10กับ15นะจำดีๆนะจำดีๆเอาไม่เป็นไรครูเขียนให้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ ขั้นตอนที่2นะครับ หา i 1 i 1 i 2เท่ากับ10กับ15ทีนี้วิธีการหา i 1ทำยังไง นะครับทำยังไง เขาบอกว่าอ้าวครูจะเขียนนะครับ2 3 1 5เขียนไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ ให้เอา2กับ3แถวแรกนี่นะแถวแรกนี่นะเห็นไหม เห็นครูเอาปากกา สีน้ำเงินระบายทึบตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหม
เห็นครับ
เห็นนะเห็นนะครับ2กับ3เนี่ยเขาบอกว่าให้เอาออกครับ เอาออกนะ ตัวนี้นะเอาออกนะเอาออกเนี่ยนะเอาออกนะเห็นไหม2กับ3นี่นะเอาออกเอาออก เอาออกยังไงครูก็ลบเลยนะครับพร้อมนะครูลบแล้วนะลบ2กับ3แถวแรกออกแล้วนะครับ เอาออกแล้ว เขาบอกว่าให้เอาตัวเนี้ยเอา10กับ15เนี่ยมาแทน นะครับครูก็เอา10กับ15เนี่ยมาแทน เห็นไหมครับนะเอาตัวเลขมันสีให้มันชัดเจนก็คือตรงนี้10ตรงนี้15เนาะ เข้าใจไหมเข้าใจไหม วิธีการหา i 1นะ
เข้าใจครับ
หา i 1นะหา i 1นะให้เอามาแทนแถวแรก นะครับแทนแถวแรก แล้วแทนแถวแรกเนี่ย แล้วมันต้องหารด้วย determinant หารด้วย determinant ซึ่ง determinant เนี่ยเราหามาแล้วเท่ากับ7เท่ากับ7เดี๋ยวเราค่อยคุยกันทีหลังครับเรามาดูตัวนี้ก่อนเมื่อเอามาแทนในแถวแรกแล้วนะครับเราก็คูณเหมือนเดิมคูณลงว้าว สีแดงคูณลงเป็นบวกเป็นบวก คูณขึ้นสีเขียว อันนี้ให้เป็นลบเห็นไหมครับ ทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเอามาดูครับคนต่อไป รัฐภูมิ รัฐภูมิอยู่ไหม
อยู่ครับ
คูณลงเป็นบวกเนี่ยตัวเลขอะไรคูณลงครับ
10 คูณ 5ครับ
10คูณ5 10คูณกับ5วงเล็บใส่ไว้นะครับเป็นบวกนะตัวนี้เป็นบวกเอาบวกสีแดงให้ชัดเจน รัฐภูมิไปแล้วอภิชาติครับ
ครับ
อภิชาติคูณขึ้นสีอะไรลูกศรสีอะไรลูก
สีเขียวครับ
สีเขียวเป็นบวกลบ
เป็นลบครับ
เอาเป็นลบนะครับ มันตัวเลขอะไรคูณกันครับ
15 คูณ 1ครับ
15 คูณ 1ครับปึ๊บเห็นไหมครับแล้วตัวนี้เนี่ย มันต้องเอามาหารด้วย d หารด้วยตัว d ตัว d ของเราเนี่ย determinant เนี่ยซึ่ง determinant เราหาได้เท่าไหร่ครับ เอกลิน
แป๊บแป๊บนึงนะครับแป๊บเดียว
เอาเลื่อนขึ้นมาให้ดูปุ๊บ determinant หาไปแล้วได้5คะแนนไปแล้วคือเท่าไหร่ครับ
เจ็ดเจ็ด
เท่าไหร่
ได้เจ็ดครับ ได้เจ็ด
ได้ 7ใช่ไหมครับครูก็เอาเลข7ตรงนี้ determinant เนี่ยมาใส่ข้างล่าง เลข7ใช่ไหมเอา determinant เอาตัวเลขสีเหลืองไปเลยครับเอาเลข7เห็นไหมครับ determinant เนี่ยนะ เพื่อไม่ให้งงตัว d ตัวนี้ครูก็จะใส่สีเหลือง d นะครับคือเลข7นะครับนะเลข7ที่เราหามาได้นะตั้งแต่ทีแรกนี่นะ จากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมครับเท่ากับ10คูณ5เป็นบวกเท่ากับเท่าไหร่เด่นภูมิ
50ครับ
เป็น50นะครับเป็น50 50เป็นบวกนะเป็นบวกสีแดงเนี่ยครูใส่สีแดงไปต่อไป เด่นภูมิกฤษกรอยู่ไหม ฮัลโหล
อยู่ครับ
กฤษกรต่อไปครูจะเขียนตัวเลขอะไรลงไปครับอะไรคูณกัน ว้าว
15 คูณ 1
15คูณ1เป็นบวกหรือลบครับ
เป็นลบครับ
เอาเป็นลบสีเขียวนะเอาครูจะให้ชัดเจนนะครับ15คูณ1เป็น15นะครับ แล้วอย่าลืมมันต้องหารด้วยอะไรครับ
7ครับ
หารด้วย7นะครับหารด้วย7นะครับปึ๊บ จากนั้นครู กิษกรไปแล้ว
ครับ
เอากิษกรจะตอบอีกแล้วเอากิษกรตอบอีกก็ได้ทีนี้จะไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบนกิษกร50ลบ15เท่ากับเท่าไหร่
5 35ครับ
35เอาครูเขียน35เป็นบวกหรือลบ
เป็นบวกครับ
เป็นบวกนะบวก50ลบ35เท่ากับลบ15เท่ากับ35หารด้วยเลข7ครับ หารด้วยเลข7หารด้วยเลข7เลข7สีเหลืองนี่มาตลอดนะตามมาตลอดนะ ชัชวาล
ครับ
35ตั้งหารด้วย7เท่ากับ
5ครับ
35ส่วน7เท่ากับ5นะครับเท่ากับ5ตอบ5ครับตอบเอาครูเขียนตอบภาษาไทยก็ได้เอาตอบครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับตอบ5ครับเราก็เพราะฉะนั้นกระแส I1 I 1เท่ากับ5แอมแปร์เนาะ I มันเป็นหน่วยเป็นแอมใช่ไหมเขียนแล้วก็ตอบครับตอบครับ ใครที่ทำข้อนี้ได้อีกครูก็จะให้อีก10คะแนน10คะแนนนะครับ10คะแนนเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ตรงนี้5คะแนน มาตรงนี้อีก10คะแนน15คะแนนแล้วนะ ต่อไปขั้นตอนที่3ครับขั้นตอนที่3หา I 2ครับ ขั้นตอนที่3หา I 2นะครับ หา I 2เราทำตามนี้เลยนะครับครูจะวาดตัวเลขเหมือนเดิมตัวเลขเหมือนเดิมปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนะ อันนี้คือ2135ใช่ไหม2135 2135 I 1 I 2เท่ากับ ครูใช้ตัวเลขสีน้ำเงินนะเท่ากับอะไรครับ เท่ากับตัวเลขอะไร ชัชวาล
ครับ
เท่ากับเท่าไหร่ครับ ตัวเลขสีน้ำเงิน10กับ15ใช่ไหม
ห้าครับ
10กับ15นะครับตอนนี้ก็10กับ15ทีนี้เหมือนกันเลยนะอันนี้ครูยกโจทย์มานะยกโจทย์เหมือน I 1มานะครับต่อไปวิธีการทำยังไงดูนะครูก็จะเขียนเหมือนเดิมครับเมตริกเหมือนเดิม ครูเขียนตัวเลขลงไปก่อนครับ ตัวเลขลงไปก่อน2 3 1 5ทีนี้เขาบอกว่าต้องการหา I 2หา I 2เนี่ย I 2เนี่ย นะครับ ครูก็จะเอาไอตัวเนี้ยมาแทนลงในล็อกที่2ล็อกนี้เห็นไหมครับนะมาแทนลงในล็อกนี้เห็นไหม เนี่ยล็อกนี้ล็อกนี้เนี่ยตัวเนี้ยตรงเนี้ยเอามาแทนลงในล็อกที่2เนี่ย แต่ตอนครั้งที่แล้วเนี่ยขั้นตอนที่2เนี่ยเราหา I 1เนี่ยเราหา I 1เนี่ยเราเอาตัวเนี้ย มาแทนลงในล็อกแรกเห็นไหมครับมาแทนลงในล็อกแรกใช่ไหมนะครับอันนี้คือ I 1ตัวแรก นะครับแต่ถ้าหา I 2ก็เอามาแทนลงในล็อกที่2ใช่ไหมครับเอามาแทนลงในล็อกที่2นะ ใครที่เข้าใจครูพูดเมื่อกี้แทนในล็อกที่2กดยกมือให้ครูดูหน่อย มีใครบ้างใครที่ไม่ยกมือเนี่ยครูจะถามแล้วเนี่ย โอเคแปลว่าทุกคนเข้าใจครับเพราะฉะนั้นถ้าเอามาแทนในล็อกที่2ครูลบเลยนะลบแล้วนะ ลบได้ไหม ตอบหน่อยลบได้ไหม
ได้ ครับได้ครับได้ครับ
ลบแล้วนะ
เลยครับเลยครับ
ลบแล้วนะลบ1กับลบ5ออกเอาตัวเลขอะไรมาใส่คำถามเด่นภูมิ
ไอ้
15ครับ
เอาแล้วครับเอาตัวเลขอะไรมาใส่ครับ
10กับ15ครับ
10กับ15ไงครับ10 10กับ15เพราะฉะนั้นเอามาใส่แล้วเราเหมือนเดิมครับเราก็คูณขึ้นโอ้โทษที
อืม
สีแดงคูณลงนะคูณลงนะ คูณลงเป็นบวกใช่ไหมครับสีแดงคูณขึ้นเป็นลบใช้สีเขียวดีกว่าคูณขึ้นเป็นลบนะ เห็นไหมครับเหมือนเดิมนะคูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบนะครับ เพราะฉะนั้นครูก็เท่ากับแต่อย่าลืมก่อนที่จะเท่ากับเราต้องทำยังไงครับส่วนด้วยอะไร อย่าเพิ่งตอบนะอย่าเพิ่งตอบนะครูจะถามเอกลิน ส่วนด้วยอะไร
ส่วนเจ็ดครับส่วนเจ็ด
ส่วนด้วยอะไร
ส่วนเจ็ดครับ
ส่วนด้วยดีใช่ไหมครับส่วนด้วยดีนะส่วนด้วยดีก่อนสิเห็นไหมนี่ส่วนด้วยดีก่อน อย่าเพิ่งรัดคิวอย่าเพิ่งรัดคิวส่วนด้วยดีก่อน ต่อไป เอกลินไปแล้วก็อภิชาติครับ
ครับ
อภิชาติคูณลงคูณลงคูณลงสีแดงตัวเลขอะไรครับคูณลงเนี่ย
2 คูณ 15ครับ
2คูณ15เป็นบวกหรือเป็นลบครับ
บวกครับ
เป็นบวกนะครับ ต่อไปคูณขึ้นสีเขียวเนี่ยครับ อภิชาติรัฐภูมิครับรัฐภูมิ
ครับ
รัฐภูมิคูณขึ้นเป็นลบเนี่ยสีเขียวเนี่ยอะไรคูณกันครับ
3 คูณ 10ครับ
3คูณ10 3คูณ10โอ้ย สีเขียวสีเขียวเป็นลบนะสีเขียวเป็นลบ ลบนะครับ3คูณ10นะครับ หารด้วยหารด้วยหารด้วยปึ๊บเดี๋ยวนะรัฐภูมิไปแล้วธนดลธนดล
ครับ
ธนดลหารด้วยอะไรครับ
7ครับ
หารด้วย d ใช่ไหม d คือ7ใช่ไหมเราหามาได้5คะแนนแรกเนี่ยเห็นไหมหารด้วย d เราหาได้แล้วเท่ากับ7ใช่ไหมครับนะ เพราะฉะนั้นหารด้วย7นะครับหารด้วย7ธนดลต่อไปธนกิจครับ
ครับ
ธนกิจตอบครูให้หน่อยครับว่า2คูณ15เท่ากับเท่าไหร่ครับ
30ครับ
30เป็นบวกหรือเป็นลบครับ
เป็นบวกครับ
เป็นบวกเนาะสีแดงใช่ไหม ต่อไป ธนกิจแล้วก็ไตรธนิน
ครับ
ต่อไปอะไรคูณกันครับ
สองคูณเอ๊ะ7 คูณ 30ครับ
<laughs> ใช่เหรอ
เนี่ย สองสิบ2 คูณ 15ครับ
2 3 1 5 10 15เท่าไหร่นะ
2 คูณ 15ครับ
เอ้ยสีเขียวว่ะสีเขียว
สีเขียว
ผ่านไหมผ่านไหมเอาผ่านไหมไม่เอาคะแนนนะผ่านไหม
3คูณ 10ครับ3คูณ10 3คูณ10
3 คูณ 10 3 คูณ 10เท่ากับเท่าไหร่
30ครับ
30เป็นบวกหรือลบ
เป็นลบครับ
คูณขึ้นเป็นลบครับ แล้วต้องหารด้วยอะไรครับไตรธนิน
หารด้วย
เซฟแบบนี้ ตัวเลขมันหารด้วย d หารด้วย d d เท่ากับเท่าไหร่
หารด้วย เจ็ด เจ็ดครับ
หารด้วย7นะครับ7นะ ต่อไป จักรนัทครับจักรนัท
ครับ ครับ
ตอบครูหน่อยครับบวก30ลบ30เท่ากับเท่าไหร่ลูกไตรธนินปิดไมค์
เท่ากับศูนย์ครับ
ไตรธนินปิดไมค์ จักรนัทตอบครับ
เท่ากับศูนย์ครับ
เท่ากับ0นะ0หารด้วยเท่าไหร่0หารด้วยเท่าไหร่
หารเจ็ดครับ
หารด้วย7เท่ากับเท่าไหร่ครับจักรนัท0หาร7เท่ากับเท่า
เท่ากับศูนย์ครับ
เท่ากับ0นะครับตอบครูก็ตอบครับ0ก็ไม่เป็นไรเลย0ก็0เนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นครูก็มาเขียนใหม่ว่า I 2เท่ากับ0แอมแปร์ตอบ ครับจบแล้วครับให้อีก10คะแนนข้อนี้นะครับคะแนน ปึ๊บเห็นไหมครับให้อีก10คะแนนเป็น25คะแนนในข้อ3โอเค เรียบร้อยจบแล้วจบแล้วจบแล้วฉะนั้นเอาสรุปข้อนี้ สรุปข้อที่3นะครับสรุปข้อสอบข้อที่3ก็เป็น I 1เท่ากับ I 1เท่าไหร่นะ เท่ากับ5แอมแปร์นะครับเอาสรุปตั้งแต่ที่แรก D ด้วย D ด้วย D คือ determinant เท่ากับ7 I 1เท่ากับ5แอมแปร์ I 2เท่ากับ10โอ้ยโทษที I 2เท่ากับ0นะครับ I 2เท่ากับ0แอมแปร์เราก็ ตอบครับตอบครับตอบให้อีก5คะแนน เขียนแค่บรรทัดสุดท้ายเนี่ยนะให้อีก5คะแนน ข้อนี้ก็จะรวมทั้งหมดคือ30คะแนน30คะแนนสอบนะครับสอบนะครับ นะ